นี่เสาร์นี้ฉันไม่ว่างแล้วนะ มีงานเข้ามาพอดี งานอะไรละเธอ สัมภาษณ์หรือว่าถ่ายแบบ ก็ทั้งคู่นั่นแหละ มหาลัยขอมา ก็ช่วยไม่ได้แล้วนะ แหม งานยุ่งจังเลยนะยายคนสวย
หยกนักศึกษาคนสวยสุดฮอตที่เป็นทั้งดาวคณะดาวมหาลัยและยังทำงานเป็นนางแบบสมัครเล่นอีกด้วยเธอเป็นคนเรียนดีมีนิสัย friendly ทำให้มีคนชื่นชอบเยอะ
ไงหยก ตรงนี้ว่างใช่ไหมครับ งั้นผมขอนั่งด้วยคนนะ
อ้าวเติ้ลเอาสิ มากินข้าวด้วยกัน
แต่ก็ใช่ว่าทุกคนจะชอบหยกกันไปหมดจีจี้กับพลอยสองสาวเพื่อนซี้ก็เป็นหนึ่งในคนที่เหม็นขี้หน้าหยกไม่น้อยโดยเฉพาะจีจี้ที่เคยมีคดีกับหยกมาก่อน
นี่แกดูดิ นั่นพี่เติ้ลนี่นา เนียนเข้าไปจีบนางหยกแล้ว
เฮ้ยยายนั่น ถือว่าสวยและทำเป็นเลือกใครก็ได้
แล้วแกได้เอาของนั่นไปสลับให้ฉันแล้วใช่ไหม
เรียบร้อย แต่กว่าจะได้ก็ยากอยู่ นางเล่นถือกระเป๋าไม่ห่างตัวเลย แต่แน่ใจนะว่าจะไม่เป็นอันตรายน่ะ
ไม่ต้องห่วงนะ แค่อยากสั่งสอนยายนั่นนิดหน่อยเอง
จีจี้ได้วางแผนให้พลอยเอาของบางอย่างไปใส่ในกระเป๋าของหยก ของที่ว่านั้นก็คือตลับแป้งพัฟซึ่งหยกก็เอาไปใช้โดยไม่ได้สังเกตเพราะโดยปกติเธอก็เปลี่ยนยี่ห้อเครื่องสำอางที่ใช้ไปเรื่อยๆอยู่แล้ว
เฮ้อ เข้ามาจีบทั้งที ไม่มีลูกเล่นเลย แหมเธอจะเอาอะไรมากกับคนรูปหล่อพ่อรวยล่ะ แค่นี้ก็จีบคนทั่วๆไปง่ายๆอยู่แล้ว
หยกนั้นเคยทำให้จีจี้ต้องอายกลางห้องเรียนด้วยการล้อเลียนเธอจนทำให้เธอเป็นตัวตลกของคณะตั้งแต่ช่วงเปิดเทอมทำให้จีจี้แค้นฝังใจมาตลอดเมื่อหยกกลับมาที่บ้านแล้วส่องกระจกก็เห็นว่าตัวเองหน้าหมองลงทำให้เธอเป็นกังวล
ตายแล้ว ทำไมหน้าเราถึงหมองแบบเนี้ย เออเป็นเพราะโฟมตัวใหม่ที่ใช้หรือเปล่าอ่ะ ใช้ไม่ได้จริงๆ แบบนี้ต้องไปโวยหน่อยละ เฮ้ย ช่วงนี้แกไปทำอะไรมาน่ะ ทำไมหน้าตาผิวพรรณถึงดีขึ้นแบบเนี้ย
ก็ไม่ได้ทำอะไรนี่ สงสัยช่วงนี้ไม่ต้องทำรายงาน เลยได้นอนเยอะหรอมั้ง
อย่าโม้เลยแก ฉันก็นอนเยอะ หน้าไม่เห็นจะดีขึ้นเลย ได้อะไรดีๆมาก็บอกมาเหอะ
ไม่มี หน้าฉันไม่ได้ใช้อะไรเลยจริงๆนะ
หลังจากนั้นไม่นานก็เริ่มมีรุ่นพี่เข้ามาจีบจีจี้ จากหนึ่งในหนุ่มหล่อประจำมหาลัยที่ปกติไม่ค่อยเข้าไปจีบใครก่อนกลับเป็นคนที่เข้ามาทักทายจีจี้ก่อน
สวัสดีครับน้อง ชื่อน้องจีจี้ใช่ไหมครับเรียนอยู่คณะนี้ใช่ไหม
อ่ะใช่ค่ะ พี่มีอะไรเหรอคะ
หยกที่มาเห็นเขาก็เกิดไม่พอใจและหมั่นไส้เพราะขนาดเธอเองจักยังไม่เคยเข้ามาทักก่อนเลย
อะไรของยายนั่นน่ะ อยู่ๆทำมาระริกระรีซะได้ นั่นมันพี่จักรนี่ อะไรกัน พี่เขาไม่เห็นเคยมาคุยกับแกแบบนี้เลยนี่นา พูดอะไรของเธอนะยายแก้ว ฉันไม่ได้สนใจเรื่องนั้นซะหน่อย โทษทีโทษที นั่นสิเนอะ ช่วงนี้ยายจีจี้ก็ดูเด่นหน้าหมันไส้จริง
สองวันต่อมาหยกก็รู้สึกว่าหน้าของเธอดูหมองมากขึ้นและยังเริ่มมีสิวขึ้นมาอีกด้วย เธอพยายามเปลี่ยนครีมและแป้งที่ใช้เพราะไม่รู้ว่าอาการที่เกิดขึ้นเกิดจากเครื่องสำอางตัวไหนแต่เปลี่ยนกี่ยี่ห้ออาการก็ไม่ดีขึ้นเลย มีแต่แป้งพับตัวที่ถูกพลอยสลับมาเท่านั้นที่ใช้แล้วจะกลบริ้วรอยที่เกิดขึ้นได้สนิททำให้เธอยังใช้อยู่ตลอด หยกเริ่มกลุ้มใจแต่ก็ปลอบใจตัวเองว่าอีกไม่นานก็คงดีขึ้น
คุณหยกครับ ผมขอถ่ายรูปคุณไปใช้ในงานโปรโมทมหาลัยหน่อยได้ไหมครับ
เอาสิ แหมเรื่องแค่นี้เอง ตามสบายเลย
ขอบคุณมากนะครับ
วันหนึ่งก็มีคนมาขอถ่ายรูปหยกเพื่อทำโปสเตอร์โปรโมทมหาลัยแต่ตอนนั้นจีจี้ก็ได้เดินผ่านมาพอดี เมื่อตากล้องเห็นจีจี้เข้าก็เปลี่ยนใจหันไปจะถ่ายรูปของจีจี้แทนจนทำให้หยกโมโหอย่างหนัก
เอ๊ะ นั่น ขอโทษนะครับคุณหยก คือว่าเรื่องเมื่อกี้เนี่ย ถือว่าผมไม่ได้พูดแล้วกันนะครับ
อ้าวเดเดี๋ยวสิ พูดแบบนี้หมายความว่าไง
คุณจีจี้ครับ ผมขอถ่ายรูปคุณไปใช้ในงานโปรโมทมหาลัยหน่อยได้ไหมครับ
เฮ้ ครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่มีคนมาขอถ่ายรูปฉัน เอาสิ ได้เลย
เดี๋ยวสิ เมื่อกี้นายเข้ามาขอฉันถ่ายก่อนนะ แล้วมาเปลี่ยนใจแบบนี้ได้ยังไง
อะไรนะหยก นี่งานมหาลัยนะ เขาก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีกว่าสิ
พูดแบบนี้หมายความว่าไงจีจี้
ก็หมายความตามที่พูดนะสิ มีปัญหาหรือไง
หลังจากนั้นไม่นานหยกก็หายตัวไปไม่มามหาลัยเป็นอาทิตย์จนแม้แต่พลอยก็ยังสงสัย
นี่ช่วงนี้ยายหยกหายไปไหนนะไม่เห็นหน้าเลย
ไม่รู้สิ ช่วงนี้ฉันก็ยุ่งยุ่งไม่ได้สนใจด้วย
ว่าแต่แกช่วงนี้สวยขึ้นเยอะเลยนี่ตกลงว่าไปทำอะไรมากันแน่เนี่ยฮะ
ไม่ได้ทำอะไรนะ ว่าแต่แกมาช่วยฉันดูหน่อยสิ รายงานนี้ต้องทำยังไงดี
แต่ว่าช่วงนี้จีจี้ก็สวยขึ้นมากจริงๆไม่มีทั้งฝ้าทั้งกระผิวพรรณเองก็เปล่งปลั่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งมันก็เป็นผลมาจากแป้งพับสู่ประกายแป้งพับที่เมื่อคนซื้อเอาไปให้ใครแป้งพับนั้นจะค่อยๆดึงเอาความสวยจากคนที่ใช้มาให้คนที่ซื้อทีละน้อยทีละน้อยอย่างช้าๆและยังมีมนต์ที่ดึงดูดให้คนที่ใช้ไม่สามารถเลิกใช้ได้ ระหว่างกลับบ้านจีจีได้แวะมาซื้อของที่ห้างใกล้บ้านแล้วแวะเข้าห้องน้ำระหว่างที่เล่นมือถือไปด้วยเธอก็ได้ยินเสียงคนที่คุ้นเคยคุยโทรศัพท์อยู่ด้านนอก
แม่หนูจะทำยังไงดีหน้าของหนูเป็นอะไรก็ไม่รู้หนูไม่รู้จะทำยังไงแล้วหมอก็ช่วยไม่ได้แม่ช่วยหนูที
จีจี้จำได้ในทันทีว่านั่นเป็นเสียงของหยก จีจี้ยื่นหน้าออกมาจากห้องน้ำก็ต้องตกใจที่ได้เห็นใบหน้าของหยกที่กำลังโทรศัพท์อยู่ หยกในตอนนี้แทบไม่เหลือเขาของดาวมหาลัยเลยใบหน้าที่ทั้งเต็มไปด้วยสิวและยังเละมีตุ่มที่ดูน่าขยะแขยงเต็มไปหมด จีจีที่เห็นแบบนั้นก็รู้สึกหวาดกลัวจนขนลุกและยังเริ่มรู้สึกสงสารหยกขึ้นมา พอหยกได้ยินเสียงคนกำลังจะออกจากห้องน้ำเธอก็รีบปิดหน้าของเธอด้วยหน้ากากและออกจากห้องน้ำไปโดยไม่รู้ว่าเป็นจีจี จีจี้เอาแต่คิดเรื่องของหยกและคิดว่าตัวเองเล่นแรงเกินไปไม่คิดว่ามันจะส่งผลร้ายแรงแบบนี้ แต่อีกใจหนึ่งเธอก็เสียดายความสวยที่เธอได้มาด้วยเช่นกัน
แก นี่แกเป็นคนทำกับฉันแบบนี้ใช่ไหม
จีจีเริ่มได้ยินเสียงของหยกแว่วมาแต่เธอหันไปทางไหนก็ไม่เจอตัวของหยกเลยจนเธอเริ่มรู้สึกว่าความรู้สึกผิดเริ่มหลอกหลอนเธอ ทางด้านหยกก็มีอาการหนักขึ้นเรื่อยๆได้แต่นอนทรมานอยู่ที่บ้าน ใบหน้าของเธอยังสภาพแย่ลงมาไม่หยุดใบหน้าที่เละเทะจนผิวหนังเริ่มเน่าหลุดออกมาและส่งกลิ่นเหม็น อาการนั้นรุนแรงจนทั้งจมูกทั้งเปลือกตาเหมือนกับหลุดออกจากใบหน้าของเธอ ทำให้หยกได้แต่นอนครวญครางทำอะไรไม่ได้
เดี๋ยวหนูขึ้นไปรอพี่บนห้องก่อนนะ เดี๋ยวพี่ไปซื้อของแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา
ค่ะพี่ อย่านานนะคะ หนูคิดถึง
ทางด้านจีจี้นั้นมีนานก็ลืมเรื่องของหยกไปจากหัวเพราะสิ่งที่เธอได้มาเพราะความสวยนั้นมีค่ากับเธอมากกว่า คืนนั้นเธอก็มาที่คอนโดของจักรก่อนกลับบ้านเหมือนทุกวัน ตอนนี้จีจี้กลายเป็นคนเห็นแก่ตัวด้วยสมบูรณ์เธอคิดแต่ว่าจะเอาแป้งพับสู่ประกายไปใช้กับใครอีกให้เธอได้สวยขึ้นไปเรื่อยๆได้สิ่งที่เธอต้องการมากขึ้นเรื่อยๆ
แก แกคิดว่าจะมีความสุขแบบนี้ต่อไปได้เหรอ
เสียงของหยกดังขึ้นในหัวของจีจี้อีกครั้งแต่ครั้งนี้เธอรู้สึกว่าเสียงของหยกดังอยู่ใกล้มากเหมือนกับอยู่ใกล้ตัวเธอเลย จีจี้ที่ยืนอยู่ในลิฟต์ตามลำพังนั้นเริ่มรู้สึกหวาดกลัวอย่างบอกไม่ถูกทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่กับเธอเลยแต่เธอรู้สึกเหมือนกับว่ามีใครอยู่กับเธอตลอดเวลา
หยุดสักที แกมันแค่ภาพหลอน หยุดพูดสักที
<laughs> ภาพหลอนอย่างนั้นเหรอ แกได้ยินเสียงฉันเนี่ย คิดว่าจะหนีพ้นเหรอ
แกมันไม่มีจริง อย่ามายุ่งกับฉัน
ไม่มีจริงเหรอ ฉันอยู่ตรงนี้ไง
ทันใดนั้นเมื่อจีจี้เปิดผมที่ปิดหูออกเธอก็ต้องตกใจสุดชีวิตเพราะต้องหูของเธอนั้นกลับเป็นใบหน้าของหยกที่โผล่ขึ้นมาบนหน้าเธอแทน ใบหน้าทั้งสองรวมตัวกันเหมือนเป็นเนื้อเดียวกันจนดูแปลกประหลาด
นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเป็นแบบนี้
แก แกมาทำกับฉัน ทีนี้เป็นทีของฉันบ้างละ
จีจีไม่สามารถควบคุมร่างกายของตัวเองได้เธอได้ถูกหยกบังคับให้ขึ้นไปบนดาดฟ้าของคอนโดโดยไม่สามารถขัดขืนได้
หยุด หยุดนะ แกจะทำอะไร
หยุดเหรอ แกมาทำกับฉันแบบนี้ แล้วคิดว่าจะให้ฉันหยุดเหรอ
ขอโทษ ฉันขอโทษ ปล่อยฉันไปเถอะ
มันสายไปแล้ว
หยกได้บังคับร่างของจีจีให้กระโดดลงมาจากดาดฟ้า ยังเป็นเคราะห์ดีที่ตกลงบนต้นไม้ทำให้รอดตายมาได้แต่ก็บาดเจ็บสาหัส ใบหน้าเละจนไม่เหลือสภาพ และหลังจากนั้นใบหน้าของหยกก็กลับมาเป็นปกติ แป้งพับสู่ประกายแป้งพับวิเศษที่จะค่อยๆดึงเอาความสวยจากคนที่ใช้มาให้คนที่ซื้อทีละน้อยทีละน้อยอย่างช้าๆและยังมีมนต์ที่ดึงดูดให้คนที่ใช้ไม่สามารถเลิกใช้ได้แต่ทว่าหากถูกใช้นานเกินไปแม้แต่จิตวิญญาณและสติก็จะถูกย้ายมายังร่างของผู้ซื้อได้ เครื่องสำอางนี้เป็นหนึ่งในสินค้าจากร้านดอกไม้ดวงเดือนร้านดอกไม้ที่มีสินค้าเสริมความงามแบบพิเศษเพื่อผลลัพธ์ที่ไม่ธรรมดา แต่ทว่าผู้ซื้อสินค้าก็ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังไม่เช่นนั้นก็อาจเกิดผลร้ายกับตัวเองได้เช่นกัน